ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek Newbie นะจ๊ะแหมต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องมาพูดมากมายเลยนะจ๊ะ คุณอยู่กับณดุจและรายการ Step Geek เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เรามี LG G2 มาเป็นตัวทดสอบเลยทีเดียวนะจ๊ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ในด้านของการใช้มือถือสมาร์ทโฟนระบบ Android เนี่ยคุณจะยังไม่รู้ว่า Android สามารถเปลี่ยน keyboard ได้เยอะเหลือเกิน จนคุณตกใจเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมีแบบสีสันสวยงาม แบบลาก แบบพิมพ์ แบบเด้งไปเด้งมาเยอะมาก วันนี้เราจะแนะนำทั้งหมด 3 ตัวให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ตัวแรกเป็น Arch Thai keyboard นะจ๊ะ ตัวที่ 2 เป็น keyboard Man Man และตัวที่ 3 เป็น Tswipe Pro นั่นเองนะจ๊ะ เรื่องของการตั้งค่านั้นไม่ยากเลยนะเพียงคุณเนี่ยไปโหลด keyboard มาจาก Play Store ตามที่เราพูดชื่อไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันตั้งค่าได้อย่างไรบ้าง แล้วแต่ละตัวนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลย และทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ keyboard แบบ Tswipe Pro นะจ๊ะ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายมาก พอเราโหลดมาเสร็จแล้วก็เราไปที่คำว่าแอปนะจ๊ะ แล้วไปที่คำว่า setting หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าไปที่คำว่า language and input เห็นไหมเอ่ยตึ๊บเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือกเต็มเลย ตรงนี้เราก็ติ๊กถูกให้หมดทุกอันเลยที่เราอยากจะใช้ ไม่ว่าจะเป็น Arch Thai Google Voice Typing Keyboard Man Man หรือว่าจะเป็น LG Keyboard รวมถึง Tswipe Pro แล้วก็กดเอาติ๊กเอาติ๊กเอา คราวนี้เราอยากใช้อะไรเนี่ยเราก็ตั้ง default ไว้ก่อนว่าเราอยากให้ใช้ตัวไหนเป็นตัวหลัก สมมติตอนนี้เราใช้ Tswipe Pro อยู่เราก็กด หลังจากนั้นเราก็ไปพิมพ์ปกติ อันนี้ก็คีย์บอร์ด Tswipe Pro วิธีการสลับสับเปลี่ยนง่ายมากฮะพี่เราลากแถบข้างบนลงมาตรึบอย่างนี้ ลากปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะมีคำว่า choose input method ขึ้นมานะฮะเราก็กดปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยน สมมติเราเปลี่ยนเป็นแม่นๆปุ๊บคีย์บอร์ดเราก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปแล้วตามที่เราเลือกนั่นเองนะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบเลยละกันเนี่ยนะเราก็เปลี่ยนเป็นแม่นๆแล้วลองดูดูว่าคีย์บอร์ดแม่นๆไว้คีย์บอร์ดภาษาไทยที่จะมีการกระเด้งดึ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 งได้เวลาพิมพ์เป็นไงไปดูกัน สมมติพิมพ์คำว่าสวัสดีนะ สวัสดีเห็นไหมมันเด้งๆเห็นปะมันจะมีการเด้งเหมือนกับการเดาว่าเราจะพิมพ์คำว่าอะไรต่อนะฮะ เจอปุ๊บเนี่ยเด้งละ กันเด้งเด้งเด้งเห็นไหมก็ถือว่าคีย์บอร์ดที่คนใช้กันค่อนข้างเยอะมาก มี UI ที่เรียบง่าย แล้วก็ไม่กินทรัพยากรเครื่องเท่าไหร่นักนะฮะ อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ไม่คีย์บอร์ดที่เราชอบใช้มากสุดนี่คือคีย์บอร์ดแม่นๆจ้า คีย์บอร์ดตัวต่อมาพอเราอยากจะเปลี่ยนก็เหมือนเดิมฮะ ลากข้างบนลงมาปุ๊บ เปลี่ยนไปที่คำว่า choose input method นะจ๊ะ ไปที่คำว่า Tswipe Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่ดีมากๆ สมมติเราพิมพ์ภาษาอังกฤษเราสามารถลากด้วยมือเดียวได้ที่เราไม่ต้องมานั่งกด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 วิธีทำก็ง่ายมากๆฮะ สมมติเราจะพิมพ์คำว่า this is a man เราก็เขียนเลย this มาเร็วปะล่ะ is a man ตึงตึงเสร็จแล้วเห็นไหมเร็วมาก ไม่มีใครสู้ได้แน่นอน ความเร็วนี่คืออยู่ในระดับประการมาก ภาษาไทยก็ทำได้นะตัว Tswipe Pro เนี่ยต้องขอบคุณนักพัฒนามากที่เป็นชาวไทยคนหนึ่งนะฮะที่เขาพัฒนาขึ้นมาตัวนี้เจ๋งมากครับเป็นแอปภาษาไทย สมมุติว่าเรารักกันฮะเราก็เขียนฮะเราฮะนี่ฮะรักฮะกันฮะนี่เป็นไงเจ๋งมากว่าเอ้ยพิมพ์คำยาวๆได้หรือเปล่าคำแบบยาวๆเนี่ยมันจะพิมพ์ได้มากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่าพิมพ์ได้มากแค่ไหนถ้าเป็นคำยาวๆเนี่ยสมมุติเราจะพิมพ์ว่าสิ่งประดิษฐ์อย่างเงี้ยเราต้องเขียนคำว่าสิ่งก่อน ประดิษฐ์เนี่ยลากไปให้ถูก เรียบร้อยเห็นไหมเจ๋งมากๆคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนมีแบบเร็วมากๆเนี่ยหรือว่าทรัพยากรเครื่องดีๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่สะดวกสบายมากพิมพ์มือเดียวได้ด้วยนะสมมติเราเขียนว่าพิมพ์มือเดียวใช่ไหมนี่มันยากนึงนะเพราะเราถือกล้องไปด้วยฮะสมมติเราเขียนว่าฉันรักเธอเงี้ยเอาก็ลากไปฉันเห็นไหม รักเห็นไหมเห็นไหมอ่ะเธอ เรียบร้อยเห็นไหมฮะ ง่ายมากๆ นี่คือ Tswipe Pro แนะนำเลยตัวนี้ถือว่าเด็ดมากๆ ต่อมาเป็น keyboard ตัวต่อมาชื่อว่า Arch Thai keyboard ตัวนี้เจ๋งมากๆฮะเพียงเราเข้าไปที่คำว่าอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะฮะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะรู้เลยว่านี่คืออินเทอร์เน็ตพอเราแตะปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่าให้เราพิมพ์ .com สมมติเราพิมพ์คำว่า .com ก่อนปั๊บปุ๊บเนี่ยตัวมันจะมี www.com ขึ้นมาฮะสมมติเราก็พิมพ์คำว่า stepgeektv เข้าไปแบบนี้นะฮะก็จะเสร็จเลยนะฮะตรงกลางแล้วก็กด enter ก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อเน็ตนะฮะก็ลองใช้กันดูแล้วกัน เอาล่ะตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้รู้แล้วว่า Android สามารถเปลี่ยน keyboard ได้เยอะมากๆก็อย่างที่เราเคยพูดไปว่าการที่เราใช้ Android เนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะปรับแต่งหน้าตาของมัน ปรับแต่ง keyboard ปรับแต่งอะไรเนี่ยทำได้เยอะมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตาม Step Geek Newbie มาตลอดเลยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตาม Step Geek มาตลอด ถ้าเกิดว่ารายการเรามีประโยชน์กดไลค์ กด Subscribe สมัครรับข้อมูลเผื่อมีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ แล้วคุณจะได้ทราบกันนะฮะสำหรับวันนี้ Step Geek Newbie ไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า